ลูกชิ้นกับผักเยอะๆ ตั้งกล้องบ่อันนั่นปานใด สวัสดีทักทายกินไปคุยไปเด้อค่ะเด้อ จากช่องสาวอรบ้านนานะคะ แซ่บจ้ะ แซ่บอร่อยนัวนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเอ็ม สวัสดีค่ะ <laughs> กินไปคุยไปเนาะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามา <laughs> คุณเอ็ม ศรีนวล แมวจร ช่องจริงบ่จ้า เอาแต่ปลาแก่บ่ สาวอรขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์ก็เลยเอาอันนี้มากินนำ เอาลูกชิ้นมากินนำจ้า ช่องจริงหรือเปล่า เอาปลาแก่ไหมคะ ต้องถามก่อนค่ะ ต้องถามก่อน แซ่บจ้า ลองผิดลองถูกจ้า ลองถูก ลองผิดลองถูก เพราะว่าเพิ่งทำจ้ะ เพิ่งทำ บัดนี้เฮาก็เลยเอาอันนี้มาลองเบิ่งเนาะ เฮาก็บ่เคยเนาะ <laughs> สู้อยู่จ้า สู้อยู่ ขอบคุณหลายๆ สำหรับสติกเกอร์เนาะค่ะเนาะ สู้ สู้ <laughs> เริ่มใหม่จ้ะ เริ่มใหม่เฮาก็แบบกระตุกกระตักแน่เนาะค่ะเนาะ กระตุกกระตักแบบที่ว่าก็บ่ลื่นบ่ไหลจั่งซี้นะ ก็ผิดๆ ถูกๆ เนาะ <laughs> จ้า ก็ว่าจะทำไปเรื่อยๆ นั่นล่ะ ก็เพิ่งทำบ่กี่วันเนาะ เฮาได้ผู้ติดตามมาครบแล้ว เฮาก็เลยสมัครไลฟ์สด ก็เลยไลฟ์มานะ ไลฟ์ผิดไลฟ์ถูก ขึ้นแล้วก็ลง ลงแล้วก็ขึ้น บัดนี้ก็เลยเอาอันนี้มาจัดเบิ่ง พอให้หน้ามันสวยจั่งซี้นะ เวลาไลฟ์สดเนาะ พี่ก็เก่งแล้ว เก่งจั่งใด <laughs> หาจั่งอันนั้นแหม หาจั่งไลฟ์เนี่ย มื้อที่ 3 เนี่ย เนี่ยวันที่ 3 ค่ะ แต่วันแรกขึ้นสองรอบ เพราะว่าเรียนรู้นะ เรียนรู้ เรียนรู้เลยลองขึ้น ขึ้นลง ขึ้นลงซี้นะ แล้วมื้อวานนี่ก็มาชั่วโมงหนึ่ง ยังบ่ทันรู้จักกับเพิ่นหลายเทื่อดอกจ้า เพื่อนๆ เนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะ อันใดบ่ถูกต้องก็บอกเลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเปิดใหม่ เปิดใหม่มื้อที่ 3 เนี่ยไลฟ์สด ก็เลยเอาอันนี้มา นี่พอเป็นสีสันเนาะ